ก็มันมีการย้อนกลับเรื่องของที่มาด้วยค่ะ เขาบอกว่าที่มาของสวชุดปัจจุบันก็มาจากคสช
โน้มแน่นอนแน่นอนแน่นอนสวสวในอดีตทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่มีวุฒิสภาชุดแรกเนี่ยก็มาจากการแต่งตั้ง นะครับสวที่ผ่านมาก็มีการแต่งตั้งทั้งหมดแหละ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เป็นสวครั้งแรกที่มาจากการเลือกตั้งสวปีห้าหนึ่งถึงห้าสี่ ห้าเจ็ดที่ผมเคยเป็นก็ก็มาจากการ สรรหาครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ แค่มาจากการเลือกกันเองซึ่งก็เป็นเรื่องเดียวใน ในโลกนะแต่ความจริงผมเห็นด้วยนะในการมาจากวิชาชีพเพราะว่างาน นิพนธ์งานดุษฎีนิพนธ์ผมสนับสนุนเรื่องนี้นะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นด้วยในวิธีการที่มันไม่มีกระบวนการกลั่นกรอง ไม่มีวิธีการเลือกตรงจากกลุ่มอาชีพ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าสวชุดนี้มาจากคสชใช่ธรรมดาไม่เห็นแปลกเลย นะครับสวชุดก่อนๆก็มาจากการแต่งตั้งอ่ะเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นสวที่ท่านเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลำพองอะไรเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเนี่ย การทำหน้าที่ของท่านจะเป็นเครื่องพิสูจน์มากกว่านะอย่าไปบอกเรื่องที่มาเลยแต่ผมมาเห็นปัญหาเรื่องที่มาว่ามันต้องมีการถอดบทเรียนเพื่อให้กกต.กรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่เขาไปแก้ไขนะครับบางท่านก็ ผมว่า สงบปากสงบคำก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวพอผมพ้นไปแล้วท่านก็ใช้คำพูดของท่านให้เต็มที่เพราะตอนนี้ท่านยังไม่ได้เป็นท่านเป็นแค่ว่าที่นะครับให้สวชุดที่เขาทำหน้าที่อยู่เนี่ยทำหน้าที่จะวันนี้อาทิตย์หน้าจนครบ แล้วท่านก็ค่อยมาทำหน้าที่ก็ว่ากันไปนะครับ